รักร่างพอส่างร้ายรอดตน ยอดเยี่ยมธรรมกายผลผ่องแผ้ว เลอเลิศล่วงกุศลใดอื่น เชิญท่านถือเอาแก้วก่องล่าเรืองสกล ก็ขอเจริญสุขเจริญพรสาธุชนผู้ติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติ อยู่ในขณะนี้ วันนี้รายการธรรมะสู่สันติก็กลับมาพบกับสาธุชนอีกเช่นเคยเป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ขึ้นต้นด้วยบทประพันธ์ปริศนาธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ซึ่งท่านได้ประพันธ์ไว้ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ในหมู่ศิษยานุศิษย์ก็ได้นำ ปริศนาธรรมนั้นออกมา เผยแพร่อยู่เป็นประจำสำหรับวันนี้อาตมาก็จะได้นำเสนอธรรมบรรยายของพระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณ ซึ่งแสดงค้างไว้ จากคราวที่แล้วในเรื่อง ศีลสมาธิและปัญญา ทางไปสู่มรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวง ซึ่งวันนี้ก็เป็นตอนสุดท้าย ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านมาตั้งใจ รับฟัง ธรรมบรรยายอันจะเป็นบ่อเกิด ปัญญา และน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติให้ได้มรรคผล ตามสมควรแก่ธรรมปฏิบัติ และบุญบารมีที่แต่ละท่านสั่งสมอบรมมาแล้วก็จะได้ดำเนินไปสู่ หนทางแห่งความพ้นทุกข์ซึ่งเป็นบรมสุขคือมรรคผลนิพพานนั่นเอง ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่าน มารับฟังพร้อมๆกัน
สมาธิจิตเมื่อไปตั้งมั่นถูกตรงกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิม หยุดนิ่งถูกส่วนเข้า เห็นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นั้น เมื่อได้ เจริญดวงในดวงละเอียดเข้าไปจนถึงธรรมกาย เป็นธรรมในธรรมละเอียดเข้าไปจนถึงกายในกายสุดละเอียดถึงธรรมกายแล้ว ย้อนกลับมาพิจารณาอีกทีหนึ่ง ก็จะเห็น กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมต่างๆได้ชัดแจ้ง เป็นขั้นเป็นตอนไป ในการพิจารณานี้เองที่เรียกว่าวิปัสสนาจิต นิมิตแห่งสมาธิจิตและวิปัสสนาจิต เพราะการทำวิปัสสนาย่อมมีนิมิตเป็นเหตุเป็นเครื่องมือที่ใช้พิจารณา ถ้าไม่มีนิมิตแล้วจะเอาอะไรมาพิจารณาให้เห็นสภาวะธรรม เพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิเสธนิมิต ก็เหมือนคนที่คิดจะยิงจรวดไปนอกโลก โดยไม่สร้างฐานไม่สร้างตัวจรวด จะสร้างแต่หัวจรวดอย่างเดียวมันจะไปได้อย่างไร เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้ว วิชาธรรมกายนั่นแหละ การปฏิบัติตามแนววิชาธรรมกายนั่นแหละกระผมว่า หรือพระเดชพระคุณ พระคุณเจ้าทั้งหลาย เมื่อถึงจุดนี้คงพอเข้าใจว่า เป็นไปในแนวทาง แห่งพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ ครับ กระผมก็เลยจะสรุปว่า ปฏิบัติภาวนาตามแนววิชาธรรมกาย ไม่ใช่เป็นเรื่องนอกเรื่อง หรือเป็นลัทธิอื่น ใด แต่เป็นพระพุทธวจนะ ตามพระพุทธวจนะ ข้อนี้ พระ มหาเถระผู้ใหญ่ ก็ได้กล่าวยืนยันเอาไว้ นับตั้งแต่พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระอุปัชฌาย์ของกระผม คือเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หลวงพ่อวัดสามพระยา ได้กล่าวว่า ธรรมกายนะของจริงในพระพุทธศาสนา แต่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ในที่สูงเป็นธรรมเบื้องสูง นี่ยืนยันอย่างนั้น และก็มาถึงเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนี ก็ยืนยันว่าธรรมกายนั่นแหละของจริงในพระพุทธศาสนา และก็เป็นของสูงด้วย นะฮะ แต่ก่อนจะถึงของสูงก็ต้องคลานไปตั้งแต่เบื้องต้นนั่นแหละ สัมมาอรหังตรึกนึกให้เห็นดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงที่ใสนั่นแหละ นี่เป็นส่วนแห่งสมถะ ดำเนินไปสู่ วิปัสสนา แล้วก็ สุดท้าย ก็เจริญสมถะและวิปัสสนาคู่กัน ด้วยประการฉนี้นะครับ กระผมก็เลย จบเรื่อง สมถะ วิปัสสนากรรมฐาน ตามแนววิชาธรรมกายไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในสภาวะที่พอเหมาะ เดินยืนนั่งนอน นะฮะตรึกนึกก็เห็นดวงแก้วกลมใสใจอยู่ในกลางของกลางดวงที่ใสไว้เสมอ เดินยืนนั่งนอนลืมตาหลับตา แล้ว ก็จะดีเอง ดีเอง นะฮะ เมื่อดีเองแล้วจะเข้าใจเรื่องราวที่กระผมได้กล่าว มาแล้วนี้เป็นอย่างดี นะฮะ แล้วก็จะได้ประโยชน์อย่างมาก ในบัดนี้ก็มีผู้ที่ปฏิบัติได้ผลดีขึ้นดีขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ที่แก่กล้าก็มีที่ปานกลางก็มีที่ยังอ่อนอยู่ก็มี แต่ทุกท่านดำเนินหน้าที่ของเรา ของแต่ละคนไป ก็จะมีแต่ความเจริญอย่างเดียว
สาธุชนได้รับฟัง ธรรมบรรยายจากพระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณ จบไปนั้นในเรื่อง ศีลสมาธิและปัญญาทาง ดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพาน สำหรับช่วงเวลาที่เหลือต่อจากนี้ไป อาตมาภาพขอเชิญสาธุชน ผู้ฟังทุกท่านมาตั้งใจปฏิบัติภาวนาธรรมชำระ จิตใจของเราให้ผ่องใส เป็นบุญเป็นกุศล ยกระดับจิตของเราให้สูงขึ้น ซึ่งจะเป็นการดำเนินตาม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บอกว่า ละความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้ผ่องใส ดังมีพระบาลี รับรองว่า สัพพปาปัสสะ อกรณัง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำความดีให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว เอตังพุทธานสาสนัง นี้เป็นคำสอน ของท่านผู้รู้ทั้งหลาย และในข้อสุดท้ายว่าสกิตตปริโยทปนังนี้แหละ คือการชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วให้ปราศจาก อุปัทวะกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งมวล อันจะ ทำให้ บุคคลนั้นเป็นผู้มี คุณธรรมณภายใน อย่างสมบูรณ์ จึงขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่าน มาตั้งใจ นั่งในท่าขัดสมาธิ คือเอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวา วางอยู่บนมือซ้าย นิ้วชี้ขวาให้จรดหัวแม่มือด้านซ้าย ตั้งกายของเราให้ตรง ดำรงสติให้มั่นคงคือไม่เผลอสติ แล้วปล่อยกายตามสบายไม่ต้องเกร็งส่วนต่างๆของร่างกาย ต่อจากนี้ไป ให้สาธุชนกำหนดเครื่องหมาย เป็นดวงแก้วกลมใส อย่างเล็กเท่าลูกตาดำของเราแต่ใส เหมือนเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ให้นึกเห็นด้วยใจเรียกว่าบริกรรมนิมิต และให้นึกท่องในใจ ว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังในใจ อยู่ตรงกลางท้องของเราศูนย์กลางกายเหนือระดับสะดือ2นิ้วมือของแต่ละท่าน แล้วมาตั้งใจ ปฏิบัติ ตามเสียงของพระเดชพระคุณ พระภาวนาวิสุทธิคุณ ที่จะให้คำแนะนำต่อไปณบัดนี้
สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ ที่ยังไม่เห็นดวงเห็นกาย เมื่อรู้ฐานที่ตั้งของใจ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วเอาใจไปจดนิ่งที่นั่น วิธีที่ใจจะไปจดนิ่งได้ดี คือเหลือบตากลับนิมิต โดยไม่ต้องแหงนหน้าขึ้น หายใจลึกๆพอสบายแล้วปล่อยกายตามสบาย นึกเข้าไปเห็นจุดเล็กใส ซึ่งเป็นที่ตั้งของกำเนิดธาตุธรรมเดิมตรงศูนย์กลางกายฐานที่7บางท่านอาจจะนึกได้บางท่านนึกไม่ได้ วิธีทำใจให้นึกได้ ในขณะที่เราหายใจเข้าออกลึกๆตามสบายนั้นนึกให้เห็น เส้นตรงสีขาวใสสองเส้นตัดกัน เส้นหนึ่งลากจากหน้าท้องเหนือระดับสะดือประมาณ2 นิ้วมือ ไปจรดข้างหลังอีกเส้นหนึ่ง จากกึ่งกลางสีข้างขวาไปจรดกึ่งกลางสีข้างซ้าย จุดตัดกันนั่นแหละ ตรงที่เราหายใจเข้าออกผ่านพอดี นั่นคือศูนย์กลางกายฐานที่7เลยลงไปอีกเพียง2 นิ้วมือเป็นที่สุดลมหายใจเข้าออกแล้วก็เป็นต้นทางลมหายใจเข้าออก ตรงระดับสะดือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่6ใจจะเกิดดับอยู่ระหว่างสองฐานนี่แหละ แต่เราหยุดนิ่งกลางของกลางจุดเล็กใสศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นสำคัญ ต่อไปนี้ไม่ต้องคลาดเคลื่อนไปไหน ทำใจให้โปร่งเบา ตั้งสติให้มีหน้ารอบ ในขณะที่นึกเห็นจุดเล็กใสนั้นท่านลองนึก ให้เห็นไปได้ด้วยใจ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ซ้ายขวาหน้าหลังล่างบน เป็นรัศมีเท่าเทียมกันโดยรอบ เสมือนหนึ่ง กายเราเป็นกายแก้วนั่งอยู่ในดวงแก้วกลมใสดวงใหญ่ลองนึกทำนองนั้น พร้อมกับนึกอาราธนาคุณพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าและพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขึ้นมาปรากฏในใจเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พอตั้งจิตอธิษฐานเสร็จเราก็นึกหยุดนิ่ง กลางจุดเล็กใสตั้งสติไว้นั่นเลยทีเดียว ตั้งสติไว้เลยทีเดียวทำใจให้โปร่งเบาโล่งสว่างกว้างเท่าที่ทำได้ เหมือนเราเป็นกายแก้วอย่างนั้น แล้วก็นึกให้เห็นดวงแก้วกลมใส ปรากฏขึ้นในท้อง ศูนย์กลางดวงแก้ว อยู่ตรงศูนย์กลางกำเนิดธาตุธรรมเดิม นึกให้เห็นใส ทีเดียว บางท่านนึกเห็นดวงแก้วพอนึกได้นึกเห็นจุดเล็กใสนึกไม่ได้ไม่เป็นไร ใจเย็นๆไม่ต้องบังคับบางท่านนึกเห็นจุดได้แต่ยังไม่เห็นดวงแก้วก็ไม่เป็นไร ดวงแก้วนึกเห็นได้จะนำไปสู่ความรวมจิต หรือใจอันประกอบด้วยดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้ รวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน เห็นจุดเล็กใสได้ก็แปลว่าเห็นจำคิดรู้ค่อยไปรวมหยุดแล้ว อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ นี่เรียกว่าบริกรรมนิมิตนึกให้เห็นดวงแก้วกลมใสใจอยู่ในกลางของกลางจุดเล็กใสกลางดวงแก้วกลมใส แล้วก็ท่องในใจชื่อว่าบริกรรมภาวนา สัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหัง ให้ใจดิ่ง อยู่ที่กลางของกลางจุดเล็กใสนึกให้เห็นไว้เรื่อยเท่าที่นึกได้ไม่ต้องบังคับแรงเบาๆแล้วลงไปเอง สัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังมีสติรู้อยู่เฝ้าดูใจอย่าให้กิเลสนิวรณ์เข้ามาปรากฏ พึงกำจัดด้วยอารมณ์วิตกวิจารตรึกตรองประคองนิมิตและบริกรรมภาวนาคู่กัน ตลอดเวลา เมื่อใจรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันปีติและสุขจะเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้ว นั่น เอกคตารมณ์ก็จะเกิด แล้วก็นั่นแหละ ดวงใสแจ่มจะปรากฏขึ้น เมื่อปรากฏขึ้นแล้ว นั่นปฐมฌาน นี่เอาอย่างนี้นะ ไม่ต้องนึกไม่ต้องหวาดวิตกอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องห่วงใยอะไรทั้งนั้น ต่อแต่นี้ไป สัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหัง ตรึกนึกให้เห็น ดวงแก้วกลมใส ใจอยู่ในกลางของกลางจุดเล็กใสกลางดวงแก้วกลมใส ท่องในใจไปเรื่อย ให้ต่อเนื่องกันเหมือนกระแสน้ำที่ไหลไม่ขาดสาย ไม่ช้าใจจะรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันเห็นดวงปฐมมรรคใสสว่างปรากฏขึ้น อันนี้ของจริง เห็นแล้วอย่าตื่นเต้น อย่าตกใจ สว่างบางคนสว่างมากบางคนสว่างน้อย เห็นแล้วนึกอย่างเดียวนึกเข้าไปเห็นเนี่ยจำไว้นึกเข้าไปเห็นจุดเล็กใส ที่ศูนย์กลางดวงใสสว่างนั้น นั่นแหละคืออุบายวิธีจะทำใจให้หยุด เห็นจำคิดรู้เขาจะไปรวมหยุด เป็นจุดเดียวกันยิ่งขึ้นนึกเข้าไปเห็นหยุดในหยุดกลางของหยุดกลางของกลางจุดเล็กใสนั้น เบาๆไม่ต้องแรง นิ่งถูกส่วนศูนย์กลางจะขยายออกดวงใหม่จะเกิดขึ้นเราก็จี้ใจของเราไว้นั้นหยุดในหยุดกลางของหยุด กลางของกลางดวงใสสว่างดวงใหม่เรื่อยไปทีละดวงละดวงใส ละเอียดไปสุดละเอียด 5-6 ดวงเป็นอย่างน้อย ถึงวิมุตติญาณทัศนะ ศูนย์กลางขยายออก จะเห็นกายในกายณภายในของเรา ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด หน้าตาเหมือนเราแต่ขาวใสสวยละเอียดประณีตกว่า หรือเห็นกายธรรม เหมือนพระปฏิมากรเกศดอกบัวตูมขาวใสบริสุทธิ์ ปรากฏขึ้น อยู่ในท่าขัดสมาธิหันหน้าไปทางเดียวกันกับเรา เห็นกายละเอียดกายใดปรากฏขึ้นหลักสำคัญมีนิดเดียว นึกเข้าไปเห็นจุดเล็กใสที่ศูนย์กลางกายละเอียดนั้นพร้อมกับนึกดับหยาบไปหาละเอียด ทิ้งความรู้สึกอันเนื่องโดยกายหยาบเข้าไปเป็น สวมความรู้สึกเข้าไปเป็นกายละเอียดเลย เป็นกายมนุษย์ละเอียดนั้นใจของกายมนุษย์ละเอียดก็หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายจะเห็นดวงในดวงอีกต่อไปที่นี้เริ่มง่ายขึ้นละ เราจดใจหยุดในหยุดกลางของหยุดทุ่มความรู้สึกไปให้เห็นใสละเอียดหมดทั้งดวงทั้งกาย และจะปรากฏองค์ฌานปรากฏขึ้น เหมือนประหลอดวัดอุณหภูมิ มีลักษณะเป็นแผ่นกลมขาวใสหนาประมาณหนึ่งฝ่ามือของกายละเอียดมีประจำทุกกาย จากกายมนุษย์ละเอียดไปจนสุดละเอียด เป็นแผ่นใสๆหนาประมาณหนึ่งฝ่ามือเต็มหน้าตักพอดี เราก็หยุดในหยุดกลางของหยุดกลางของกลางกายกลางของกลางดวงใสละเอียดใสละเอียดไปสุดละเอียด ศูนย์กลางจะขยายออก กายละเอียดอื่นๆได้แก่กายทิพย์ ทิพย์ละเอียดพรหมพรหมละเอียดอรูปพรหมอรูปพรหมละเอียด ไปถึงกายธรรม จะปรากฏขึ้นทีละกายทีละกายโดยในเดียวกัน เราก็ดับหยาบไปหาละเอียดหยุดในหยุดกลางของหยุดกลางของกลางกายกลางของกลางดวง สวมความรู้สึกเข้าไปเป็นกายละเอียดนั้น ที่ปรากฏขึ้นใหม่นั้นจะโตใหญ่ใสละเอียดยิ่งกว่ากันไปตามลำดับทีละกายทีละกาย เราก็โตใหญ่ใสละเอียดไปตามกายอย่าลังเลสงสัย เพราะความลังเลสงสัยเป็นอุปกิเลสของสมาธิ ดับหยาบไปหาละเอียดเรื่อยไปหยุดในหยุดกลางของหยุดเรื่อยไปนะทุกท่านทำหน้าที่ของท่านไป อธิษฐาน รวมบุญกุศลที่ได้สร้างสมอบรมมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน น้อมบูชาแด่คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าและพระเดชโดยเฉพาะอย่างยิ่งแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอกุศลผลบุญนี้จงมารวมเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ประคับประคองใจเราให้หยุดให้นิ่งให้สิ้นกิเลสนิวรณ์ ให้มีปัญญาได้ดวงตาเห็นธรรม ให้ปราศจาก อุปสรรคอุปัตวันตรายทั้งปวง ที่มากระทบกระเทือนการศึกษา ปฏิบัติธรรมของเรา ให้ได้เข้าถึงรู้เห็นและเป็นธรรมกายเป็นพระนิพพานคือธรรมกายที่บรรลุอรหัตผลแล้ว พร้อมด้วยวิชาและจรณะตลอดไปตราบเท่าเข้าสู่ปรินิพพาน ทั้งนิพพานถอดกายและนิพพานเป็น อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปยังสรรพสัตว์โลกทั้งหลาย มีคุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์และญาติมิตรปู่ย่าตายาย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ปกครองผู้รักษาประเทศชาติผู้รักษาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายของพระพุทธเจ้า มนุษย์เพื่อนร่วมโลกอื่นทั้งหลายและอมนุษย์ทั้งเทพยดาพรหมอรูปพรหม ทั้งหลายเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทุกตัวตน เมื่อรับรู้ด้วยญาณวิถีใดจงอนุโมทนาบุญเอา เมื่อรับรู้ไม่ได้เราแผ่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นด้วย ขอกุศลผลบุญนี้จงเป็นพลวะปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ได้พ้นจากเหตุแห่งความทุกข์ ถึงพร้อมด้วยเหตุแห่งความสุข ด้วยการละชั่วด้วยกายวาจาใจประกอบแต่กรรมดีด้วยกายวาจาใจทำใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เป็นสัมมาทิฏฐิ สุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมีมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่ง โดยสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียวโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญนิพพานปัจจโยโหตุ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส เตอัตลทาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุชนก็ได้ฝึกปฏิบัติภาวนาธรรมเบื้องต้น ตามแนววิชาธรรมกายของพระพุทธเจ้า ที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อวัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรได้ถ่ายทอดสั่งสอนเอาไว้ โดยการนำเสนอ ของพระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณ เพื่อให้สาธุชนได้เข้าใจถึงหลักของการประพฤติปฏิบัติภาวนาธรรม เพื่อ ชำระจิตใจขัดเกลา ใจของเราที่หมกมุ่นอยู่ในกิเลสเหตุแห่งทุกข์ ที่ เราประพฤติปฏิบัติอยู่ในการดำเนินชีวิตประจำวันนั้น ย่อมจะเจอกับสภาพอารมณ์สิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการทำให้จิตใจของเราขุ่นมัวไม่ผ่องใส และในโอกาสอย่างนี้เราได้มาฝึก ทำใจของเราให้ หมดจดจากกิเลสอย่างน้อยเพียงแค่ ชั่วครั้งชั่วคราว ก็จะทำใจของเราให้แจ่มใสเบิกบานด้วยธรรมะ ด้วยพุทธธรรม ซึ่งก็สาธุชนก็ได้ฝึกปฏิบัติไปแล้ว และที่สำคัญเมื่อสาธุชนฝึกปฏิบัติแล้วจำหลักวิธีการ ของการปฏิบัติได้แล้วก็จงหมั่นมีสติ พิจารณา ถึงธรรมะ ที่เกิดขึ้นอยู่กับใจเนืองๆและหมั่นปฏิบัติเพื่อชำระจิตใจของตนอยู่เสมอๆคุณความดีหรือบุญกุศลก็จะเกิดขึ้น และ เมื่อจิตที่เราฝึกดีแล้วนั้น จะมีอานุภาพอย่างหนึ่งคือ เมื่อเรามีปัญหาอะไรเข้ามากระทบ ไม่ว่าปัญหานั้นจะดีหรือร้าย เราจะสามารถแยกแยะปัญหาเหล่านั้นได้ด้วยปัญญาอันเห็นชอบนี่คือผลของการปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าปฏิบัติไปเพียงแค่นั่งหลับตาเฉยๆ แต่ต้องรู้ว่าเมื่อหลังจากปฏิบัติไปแล้ว เรานำธรรมะเหล่านั้นไปใช้ได้อย่างไรในการดำเนินชีวิตประจำวันซึ่งในปัจจุบัน จิตใจของคนเรานั้นรู้สึกว่าจะมีความเปราะบาง พอเจออะไรกระทบนิดๆหน่อยๆ ก็จะ ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ จน เป็นการเกิดปัญหา ตัดสินปัญหาที่สร้างความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินตามที่เป็นข่าวอยู่ตามสื่อต่างๆฉะนั้นการฝึกใจให้มี ความเข้มแข็งให้มีกำลังใจที่มั่นคง เพื่อรองรับ สภาพที่จะเกิดขึ้น กับจิตใจที่เราไม่คาดฝัน นั้น เมื่อเราฝึกดีแล้วอย่างนี้ เราก็จะสามารถผ่านหรือฝ่าวิกฤตหรือมรสุมชีวิตเหล่านั้นได้ นี่เป็นผลของการคุ้มครองจากธรรมปฏิบัติเพียงแค่เบื้องต้น ที่สาธุชน จะได้รับจากธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนเอาไว้ดีแล้วฉะนั้นสาธุชน ผู้กำลังติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติอยู่ในขณะนี้ เมื่อ ได้รับรู้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติที่ชำระจิตใจให้ผ่องใสอย่างนี้แล้ว จงหมั่น ฝึกปฏิบัติด้วยตนเองเนืองๆนั่นแหละ สักวันหนึ่ง จิตใจของท่านเมื่อได้รับการฝึกฝนดีแล้ว ย่อมจะนำสุขมาให้ ดังมีพระพุทธพจน์ หรือพระบาลีรับรองว่า จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง แปลความว่า จิต ที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ เพราะว่าอะไรเพราะเมื่อจิตเราได้รับการฝึกฝน ให้หยุดให้นิ่ง สติปัญญาอันเห็นชอบก็จะเกิดและเจริญขึ้นณภายใน ซึ่งจะเป็นตัว วินิจฉัยตัดสินปัญหาต่างๆในการดำเนินชีวิตของคนเรานั่นเอง รวมทั้ง ในการปกครองในการดูแลในการบริหารกิจการต่างๆที่แต่ละท่านกำลังดำเนินไปอยู่อย่างถูกต้อง ตรงประเด็นนี้แหละ ธรรมะสามารถที่จะ นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ สำหรับวันนี้รายการธรรมะสู่สันติก็นำสารธรรมต่างๆทั้งธรรมบรรยายธรรมปฏิบัติและผลของการปฏิบัติที่อาตมานำมาสรุปให้สาธุชนได้เข้าใจถึง หลักธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะสาธุชนนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตลอดระยะเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังเป็นไปอยู่ เราจะได้ พึ่งพา แสงประทีปแห่งพุทธธรรมนั้น เป็นเครื่องส่องทางในการดำเนินชีวิต สำหรับวันนี้รายการธรรมะสู่สันติก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ก่อนจากกันวันนี้อาตมาขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้สาธุชนผู้กำลังติดตามรับฟัง รายการอยู่ทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยเป็นผู้มีอายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกิจการงานโดยชอบทั้งปวงสุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติมีมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานหนึ่งฝ่ายที่เป็นสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียวทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร